ทำไมมันแดงแดงเหมือนจะมีอะไรออกมาน่ะ โอ้โหฉันมาผิดน่ะ เดี๋ยวฉันกลับก่อนนะ อ้าวประตูหายไปแล้ว ใช่เนี่ย เรากลับบ้านกันเถอะ แล้วเราจะใช้อะไรในการกลับบ้านล่ะ อ้าวก็เรือไง แต่เรือของพวกทหารมันล่มแล้วนะ เอาจริงดิ แต่ว่าเจ้ากล้ามนายตัวสูงนะ เออว่ะ นายน่าจะพาเราเดินไปได้ โอเคเดี๋ยวฉันพาแกเดินไปแล้วกลับ โอเคแล้วก็กลับถึงหมู่บ้านเพนกวินได้แล้วนะ แต่เดี๋ยวทำไมได้ยินเสียงเหมือนประตูมิติอะไรจะมาอีกวะ เฮ้ยนี่ไงประตูมิติอะไรโผล่มาอีกแล้วนะสีดำ แล้วเหมือนมันจะมีอะไรเดินออกมาด้วย อ้าวเดี๋ยวพวกเรามาผิดนะ เดี๋ยวเรากลับบ้านเราก่อน อ้าวอะไรวะ มีแต่ประตูมิติวาร์ปมานี่ เฮ้ยมันมีประตูมิติสีชมพูวาร์ปมาอีกแล้ว หวังว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายนะ โอ้ฉันมาผิดนะเฮ้ย นี่แกจะเลียนเสียงพวกฉันทำไมอ่ะ โอ้โห ฉันพูดผิดนะฉันมา เดี๋ยวนี่มันไม่ใช่โลกไมครับนี่ มันไม่ใช่นรกนี่ โอเคฉันสร้างประตูผิดนะเดี๋ยวฉันกลับดีกว่า เอ้าอะไรอีกแล้ววะ เฮ้ยพวกแกน่ะ ไปเอาปุ๋ย หมักที่อยู่บนหลังคามาให้หน่อย ปุ๋ยหมักที่อยู่บนหลังคา แกจะเอาทำอะไรเจ้าเพนกวินขาว ท่านน่ะจะเอาไปใส่ ผลผลิตที่มันเรียกว่าหินน้ำเต้าดิน แล้วฉันก็จะเอาไปขาย เพราะว่าฉันมีพลังนะดูหมวกที่ฉันใส่ ฉันมีพลังทำให้น้ำแห้งหมดแล้วเนี่ย อ้าวแล้วแกมีพลังทำให้น้ำ เพิ่มไหมเนี่ย โอ้ฉันก็มีสิ แต่ฉัน ไม่ได้ทำให้มันแห้งจนเกินไปจนปลาอยู่ไม่ได้นะฉันให้มันทำให้มันตื้น เฉยๆนะ อ้าวอย่างนี้เหรอ โอเคเดี๋ยวฉันไปเอามาให้ โอเคฉันเอามาให้แล้ว โอเคฉัน ขอบคุณมากเลยเดี๋ยวฉันจะเอาไปใส่เห็ดน้ำเต้าดินก่อน
เฮ้ยอยู่ไหนวะ อยู่ไหน มันมีเสือมาฆ่าได้ไหม
แล้วก็อย่าลืมเหลือไว้ให้เจ้าหุ่นยนต์ด้วยล่ะโอเคได้เอาถาดเล็กให้มันเพราะมันก็ตัวเล็กนะ
เข้าไปนอนนะ
โอเค
ไอ้จืดมันจะมาพ่อ
อ้าวแล้วแกจะเอาเห็ดน้ำเต้าดินที่อยู่บนหัวแกไปทำอะไรอ่ะฉันก็จะเอาไปขายไงแล้วมันแค่3 อันเองนะ เนี่ยมันแค่3 อันแต่ราคามันอ่ะ 30,000 บาทเลยนะ เอาไปซื้อปลาได้ซื้ออะไรกินได้เลย อ๋อโอเค เอาไปขายเลย แต่ฉันจะเอาไป โยนลงทะเลแล้วก็จะมีเงินมาให้ฉัน เพราะว่าพระเจ้าโพไซดอนนะเขาเอามาให้ฉัน พระเจ้าโพไซดอนนะชอบกินเห็ดน้ำเต้าดินมากเลยแหละ อ๋อโอเค ใครที่ชอบดูการ์ตูนของผมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์ด้วยยิ่งดีกดกระดิ่งด้วยยิ่งดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องพีทแอนด์พึกด้วยนะครับช่องนี้เป็นช่องของน้องผม โอเคนะครับส่วนช่องผมชื่อว่า peace adventure นะครับ โอเคครับ